ครับ วันนี้ วันที่ 1 มิถุนายนนะ ก็ได้กลับจาก ทำงานที่หลวงพระบางนะ มาที่บ้านเกิดที่ชลบุรี วันนี้จะไปดูกล้วยกันว่า มีกล้วยไหม กล้วยสุกที่เราจะต้องตัดไหม โอ้ อันนี้กำลังงามนะครับ กล้วย เข้าหน้าฝนละ นี่สวนกล้วยของเรานะ กล้วยโบราณโบราณนะ สวนนี้ ไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีอะ ดูนะ มีตรงไหนบ้าง อาจจะมีกล้วยที่มันล้มอ่ะ อาจจะสุกคาเครือเงี้ย ต้องมาดูกันหน่อย เอาไว้กระรอกกินหมด อ๋อ นี่ อ๋อ อันนี้ก็น่าจะใกล้แก่แล้ว แต่ยังไม่เอา เอามีไม้ค้ำอยู่ ไปนะ อันนี้ก็เครือนึงนะ แต่ว่า ยังเอาไว้ได้อยู่ เผื่อพี่สาวมาเอาตัดไปกรุงเทพฯ แล้วต้นอื่น นู่น เห็นต้นล้มอยู่ละ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีไหม อ้าว มีด้วยครับ โอ้ ต้นนี้หักล้ม อ๋อ สุกแล้ว สุกคาเครือแล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดแล้ว ดู น่าจะมีแค่ต้นนี้ต้นเดียว โอ้ ต้นสะเดาล้ม โอ้ น่าเสียดาย เดี๋ยว ตอนนี้จะถ่ายแค่บริเวณสวนกล้วยนะ เดี๋ยวสวนไม้ป่านี่ เดี๋ยวขออีกสักคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาด้วย โอ้มดเยอะด้วยฮะ แล้วเราไปดูกินได้ไม่ได้ก็ ไม่ได้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกระรอกจัดการกระรอกและนก อันนี้มดเยอะมากเลย ต้อง ลองไล่มดออกก่อนมดคันไฟด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเยี่ยมชมสวนกล้วยน้ำว้าที่บ้านเกิดชลบุรีนะ ก็ได้มาหนึ่งเครือนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ชำแหละออกมาเป็นหวีๆนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องซูโม่กับปู่นพก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ